เบิ่งอีสานมาพบพี่พ้อน้องอีกคือเก่ากับเรื่องราวเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสาน ตอนนี้พาท่านผู้ชมมาเลาะท้องที่ตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นอีกตำบลหนึ่งที่มีข่าวคราวในช่วงปลายปี 64 ว่ามีการเสนอจัดตั้งอำเภอใหม่กับอีก 2-3 ตำบล ความคืบหน้าสิเป็นไปแบบใดก็ได้แต่รอตามข่าวคราวครับ หากว่ามีความเคลื่อนไหวจังใดนะครับ พี่น้องกะซอยๆอัปเดตข้อมูลเข้ามาในคอมเมนต์ในเด้อมาครับพี่น้องมาไปเลาะเบิงชุมชนเพิ่นนำกันครับว่าในขงเขตตำบลคลองม่วงนี่ครับ สภาพเศรษฐกิจสังคมเป็นไปจังใดและกะเพิ่นมีความเป็นมาจังใดครับบ้านคลองม่วงหรือว่าตำบลคลองม่วง แต่ก่อนนั้นอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลวังกะทะอำเภอปากช่อง เพิ่นได้แยกพื้นที่ออกมาตั้งเป็นตำบลคลองม่วง เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปีพ.ศ.
2525 พี่น้องส่วนใหญ่ที่เพิ่นอาศัยตั้งหลักปักฐานอยู่หม่องนี้ เพิ่นกะพากันอพยพมาจากพื้นที่ทางภาคกลางพุ่นล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นจังหวัดสระบุรี อยุธยา นครสวรรค์ ลพบุรี แล้วก็บางอำเภอในเขตท้องที่ของจังหวัดนครราชสีมา ทางอำเภอโนนไทย แล้วก็อีกหลายๆ แห่งครับ บริเวณพื้นที่ของเขตตำบลส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ราบสลับเชิงเขาตามที่พี่น้องได้เห็นอยู่นี่แหละครับ พื้นที่ตำบลของเพิ่นกะมีประมาณ 111.416 ตารางกิโลเมตร หรือว่าประมาณ 67,400 กับอีก 1 ไร่ ฝั่งด้านทิศเหนือติดกับเขตของตำบลวังไทร แล้วก็เขตของอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่ตำบลวังกะทะ อำเภอปากช่อง ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับพื้นที่ของอำเภอปักธงชัย และก็พื้นที่ของอำเภอสีคิ้ว ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับพื้นที่ตำบลวังไทร และก็พื้นที่ของตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่องนำกัน ในเขตตำบลก็มีอยู่ 21 หมู่บ้าน ถือว่าเป็นตำบลใหญ่เลยล่ะครับพี่น้อง หมู่ที่ 1 ก็คือบ้านทรัพย์เศรษฐี หมู่ที่ 2 บ้านหนองหมาก หมู่ที่ 3 วังศรีสด หมู่ที่ 4 คลองม่วง หมู่ที่ 5 ซับภู หมู่ที่ 6 โป่งงัวแดง หมู่ที่ 7 คลองสมบูรณ์ หมู่ที่ 8 ราษฎรสามัคคี หมู่ที่ 9 โป่งดินดำ หมู่ที่ 10 หนองผักนอก หมู่ที่ 11 หนองไทร หมู่ที่ 12 ศาลเจ้า หมู่ที่ 13 ลำสะพานหิน หมู่ที่ 14 โคกสูง หมู่ที่ 15 หนองผักบุ้ง หมู่ที่ 16 หนองหิน หมู่ที่ 17 สันติสุข หมู่ที่ 18 หนองไทรใต้ หมู่ที่ 19 หนองไทรเหนือ หมู่ที่ 20 วังมะนาว หมู่ที่ 21 บ้านแสนสุขนะครับ นี่คือบริบทชุมชนตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง ได้นำบริบทชุมชนพร้อมด้วยข้อมูลพื้นฐานมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิได้ลาล่ะครับ ไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า โชคดีมีสุขทุกท่านครับ